ผลลัพธ์จากการประชุมเอเปกในส่วนของกระทรวงการคลัง สอดรับกับภาพรวมของการประชุมเอเปกในปี 2022 โดยในส่วนของ Open หรือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์นั้น การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการส่งผ่านมาตรการด้านการคลัง และบริการด้านการเงิน จะเป็นการเปิดกว้างให้ประชาชนทั่วไปและธุรกิจรายย่อย เข้าถึงโอกาสทางการเงิน การลงทุนและบริการภาครัฐโดยตรง สำหรับ Connect หรือเชื่อมโยงกันนั้น การพัฒนาแนวทางในการเชื่อมโยงการโอนและการชำระเงินในระหว่างเขตเศรษฐกิจ จะมีส่วนช่วยสนับสนุนการเชื่อมโยงด้านการค้า การท่องเที่ยว และการเคลื่อนย้ายแรงงาน และสำหรับ Balance หรือสู่สมดุล การพัฒนาการเงินสีเขียว เป็นการสนับสนุนการระดมทุน และการใช้จ่ายเพื่อโครงการที่ตอบโจทย์การพัฒนาที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม